ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีนะครับ วันนี้เราก็มาดูแบบ random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพกว้างภาพรวมพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังตกหลุมรักคุณสุดหัวใจ ใครหนอใครกัน ใครกำลังตกหลุมรักคุณสุดหัวใจนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ The Hermit ตัวคุณหรือเปล่าที่ยังอยากอยู่สงบสงบ คุณอาจจะเคยเจอปัญหาอะไรมามากคนมากความอะไรแบบนี้ขออยู่สงบสงบคนเดียวดีกว่าเป็นไปได้หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันโอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands ผมว่าต่อให้คุณอยากอยู่สงบสงบยังไงก็จะมีคนอยากเข้าหาคุณอยู่ดีนะ เจ้าเสน่ห์ขนาดนี้ The High Priestess นะ ต่อให้คุณจะอยากอยู่สงบสงบแค่ไหนจะมีคนอยากเข้าหาคุณมีคนแอบรักคุณหลงรักคุณสุดหัวใจเลยตอนนี้นะครับมีแน่ๆ The Emperor โอ้โห คนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับThe Empress เฮ้ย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 ไม่ธรรมดาเมื่อกี้ The Emperor แล้ว The Empress ออกตามมาเลย ดวงจะได้คู่นะคนโสดจะได้คู่นะครับไพ่คู่กันอย่างนี้ไม่ได้ออกกันบ่อยๆดีดีเดี๋ยวมาขยายความกันนะเปิดให้ครบก่อน ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้เอ้ย โอ้โห Wheel of Fortune ดวงดีแน่นอนใบนี้ออกมาทายดีไว้ก่อนได้เลย พลังงานดีจังวันนี้ โอ้โหสี่ไม้เท้า Four of Wands เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นไม่มีหลบมุมกล้องใบนี้ความมั่นคงในชีวิตมาแล้วจะถึงขั้นแต่งงานหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โห ชื่นใจแทนไพ่วันนี้ทรงดีมาก เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากThe Lovers เห็นเลยนะครับ The Lovers เปิดกันเห็นนะ ความเป็นคู่รักความสัมพันธ์ความผูกพันทางจิตวิญญาณทางใจมาแล้วเอา ได้กันแน่ได้คบกันแน่ <laughs> คนเปิดไพ่ก็อารมณ์ดีเลยเจอทรงไพ่แบบนี้ยินดีด้วยโอ้โหสองดาบ Two of Swords คุณอาจจะมีความลังเลเกิดขึ้นได้บ้างว่าอะไรอะไรมันจะดีไปหมดจริงหรือเอ้าจังหวะโชคดีนะครับคนเรานะ ราชินีไม้เท้า Queen of Wands โอเค ความสัมพันธ์นี้ดี ผมว่ามีกองเชียร์ มีคนสนับสนุนให้คุณรักกันอยู่ แล้วก็มีใครบางคนกำลังตกหลุมรักคุณสุดหัวใจณเวลานี้ มาขยายความกันนะครับ เริ่มจากตัวคุณพลังงานตอนนี้ผมมองว่าคุณเหนื่อยล้าพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการเหนื่อยล้าเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องปัญหาครอบครัวต้องดูแลคนป่วยไหมดูแลผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ญาติพี่น้องแบบนี้ อาจจะมีคนเฒ่าคนแก่คนชราในบ้าน หรือมีผู้ป่วยในบ้าน หรือแม้แต่บางท่านไม่ได้มีญาติอะไรมากมาย แต่อาจจะต้องอุปการะสัตว์เลี้ยงหมาแมวเยอะแยะไปหมดแบบนี้ หรือเป็นภาระใด ๆ ก็แล้วแต่แม้แต่การมากคนมากความในที่ทำงานหรือในสังคมของคุณทำให้คุณรู้สึกอยากปลีกวิเวกอยากออกมาอยู่เงียบๆคนเดียวใครอย่ามายุ่งกับฉันอะไรแบบนี้ขอเวลาส่วนตัวบ้างได้ไหมอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นสิ่งที่คุณสามารถคิดได้รู้สึกได้เพียงแต่ว่าผมมองว่า ลักษณะคุณนะตัวตนคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหา ใครๆก็อยากเข้าหามีคนพยายามเข้าหาคุณอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับนะมีคนพยายามเข้าหาคุณแทบจะตลอดเวลา มีคนมากหน้าหลายตาแวะเวียนกันมา พยายามสานสัมพันธ์พยายามขายขนมจีบพยายามมาหาทางใกล้ชิดคุณอะไรแบบนี้ คุณมีเสน่ห์แน่นอน คุณไม่ต้องสงสัยตัวเองเลย คุณมีเสน่ห์ชัดๆ ตามพลังงานจากหน้าไพ่ มีใครบางคนกำลังตกหลุมรักคุณสุดหัวใจ แล้วคนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นคนโปรไฟล์ดี อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันกับคุณ ศีลเสมอกันโปรไฟล์ใกล้เคียงกันฐานะใกล้เคียงกัน ดีไม่ดีเป็นคนใกล้ชิดที่ทำงานที่เดียวกัน หรืออยู่ในแวดวงเดียวกันแบบใกล้ชิดได้เลยด้วยทายให้แบบนี้เพราะวันนี้นะครับมี The Emperor กับ The Empress ออกมาคู่กันไพ่คู่ทรงแบบนี้ไม่ได้ออกกันบ่อยๆ นานๆจะมาสักทีหนึ่งความเป็นตัวท็อปมาเจอกัน ใช้คำว่าตัวพ่อตัวแม่มาเจอกันเลยก็ได้ ระดับ Emperor กับ Empress สุภาพบุรุษสุดขั้วกับนางพญามาเจอกันแบบนี้ เนื้อคู่ชัดๆ จะให้ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยไพ่ทรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าณเวลานี้คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันในฐานะคู่รัก แต่ก็ไม่แน่นะไพ่ทรงนี้ออกมาบางท่านคบกันแล้ว บางท่านกำลังศึกษาดูใจกันอยู่เป็นไปได้ แต่กรณีคุณคนโสดเจอไพ่สองใบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่า มีคนตกหลุมรักคุณสุดหัวใจ และคนคนนี้มีแนวโน้มจะพัฒนาเป็นคู่ของคุณได้ในอนาคต คนมีคู่ดีอยู่แล้วคบกันต่อไปรักกันยืนยาวแน่นอน ส่วนคนโสดนะ เตรียมตัวเตรียมใจจะมีคนมาสารภาพรักคุณเร็วๆนี้ หรือไม่อย่างไรคอยดูนะครับ มีคนตกหลุมรักคุณอยู่แน่ๆ แล้วคนนี้มีแนวโน้มเป็นคู่รักของคุณ ไพ่คู่รักชัดเจนขนาดนี้ The Lovers ออกมา ตัวคุณเองมีเสน่ห์อยู่แล้วเป็นที่รักของคนทั่วไปอยู่แล้ว ใบนี้ยังออกมาย้ำว่าคุณเป็นที่รักของทั้งมนุษย์ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ เรียกว่าคิดอ่านทำการใดก็มักจะมีโชคดีอยู่เสมอๆ The Wheel of Fortune ออกมาในบริบทที่ไพ่แวดล้อมดีเป็นส่วนใหญ่ทำนายดีว่าเป็นช่วงดวงขาขึ้นดวงดี หยิบจับอะไรมักประสบความสำเร็จ แม้แต่บางท่านนะบางท่านที่ไม่ได้คิดหวังเรื่องความรักอยู่กำลังทุ่มเทเรื่องหน้าที่การงานการเงินชีวิตส่วนตัว คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามเลยนะครับนะคิดอะไรได้อย่างนั้นเลยตอนนี้ทำดีได้ดีคิดอะไรได้อย่างนั้นเลย เพราะว่าเนี่ย สี่ไม้เท้าเนี่ยไพ่แห่งความมั่นคงก็ออกมาการันตีอีกชั้นหนึ่งว่า คุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตสี่ไม้เท้าถ้าไม่พูดถึงเรื่องความรักใบนี้คือความมั่นคงในชีวิต แต่ถ้าตีความเป็นความรักนี่คือการมีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสได้เฉลิมฉลองนะครับ ไม่ธรรมดา The Emperor The Empress The Lover สี่ไม้เท้า นี่มันดวงคนกำลังจะได้แต่งงานนะเนี่ย หรือกำลังจะได้ครองคู่แต่งไม่แต่งแล้วแต่สะดวกเลยประมาณนี้ แต่ได้คู่แน่นอนพลังงานมาแบบนี้ และนอกจากนี้คนแวดล้อมคุณยังสนับสนุนความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย คุณอาจจะมีเพื่อนที่รู้จักร่วมกัน คนใน connection เดียวกัน หรือแม้แต่พ่อสื่อแม่สื่อที่พยายามเชียร์เขาให้เข้ามาหาคุณแบบนี้เป็นไปได้นะครับ และบางทีคุณอาจจะเกิดความลังเลสงสัยในใจว่าเอ้ยทำไมช่วงนี้มันรู้สึกดีจังกับชีวิต ดวงดีอย่างประหลาดประหลาดจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ทีหลังหรือเปล่า คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ดวงดีก็คือดวงดี ดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆอยู่เฉยๆแล้วมันจะดี แต่ดวงดีแปลว่าเป็นช่วงฟ้าเปิดช่วงทางสว่าง ช่วงพบกับความสะดวกสบายอยากทำอะไรก็จะดูง่ายดายไปหมดแบบนี้ ดวงดีแล้วรีบตักตวงทำสิ่งดีๆเลย แล้วคุณจะพบกับความสมหวังอย่างแน่นอน ไม่ต้องลังเลสงสัยเลยนะครับนะ บางทีบางคนมีนะช่วงดวงดีแล้วมาตั้งคำถามว่าเฮ้ยดีเกินไปหรือเปล่า คุณไม่ต้องสงสัย ดวงดีก็คือดวงดี ย้ำเลยวันนี้ The Emperor The Empress The Lovers แล้วก็ยังมี 4 ไม้เท้า Wheel of Fortune 5 ใบนี้ก็ค่อนข้างการันตีได้แล้วว่า ดวงคุณโดดเด่นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความรักและความโชคดี มีโอกาสเจอมิตรที่ดีเจอคนดีเข้ามาสานสัมพันธ์แบบนี้ หลายคนมีโอกาสได้คู่ด้วยไม่ธรรมดา ย้ำไว้อีกครั้งเลยว่า Emperor กับ Empress ออกคู่กันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ความลงตัวความเหมาะเจาะความเป็นกิ่งทองใบหยกขนาดนี้มาแล้วนะครับ รับไว้นะ ส่วนท่านที่ไม่ได้คิดเรื่องความรักตอนนี้ก็มีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตส่วนตัวการงานเลิศย้ำเลยว่าเลิศดวงดีขนาดนี้ความมั่นคงมาขนาดนี้ไม่ต้องสงสัยใดๆอีกต่อไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องถ้าคุณอยากมีความสงบส่วนตัวบ้างคุณสามารถทำได้ แต่อย่าถึงขั้นเก็บเนื้อเก็บตัวนะ เพราะช่วงนี้คุณดวงดีมาแรงมากมีเสน่ห์มาก จะยิ่งโชคดีถ้ามีโอกาสเดินทางหรือเกี่ยวข้องกับผู้คนนะครับ ก็ลองเลือกดูว่าถ้าเกี่ยวข้องกับใครแล้วสบายใจก็รักษาไว้ ถ้าเกี่ยวข้องกับใครแล้วไม่สบายใจก็ห่างออกมาได้ เราสามารถเลือกได้ประมาณนี้นะครับ ดีมากเลยวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใด ๆ หรือแม้แต่มีคำเตือนใด ๆ หรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The World ใบการันตีใบนี้มาการันตีใบสรุปส่งท้ายท้ายสุด The World ออกมาเปิดกันเห็นเห็นโอ้ The World มาไม่ธรรมดา The World คือ complete การสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์สมบูรณ์พูนสุข ความสุขทั้งปวงอยู่ในใบนี้นะครับมาแล้ว นั่นแปลว่าคำทำนายของเราวันนี้มากันถูกทางคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องความสัมพันธ์ คนที่ตกหลุมรักคุณสุดหัวใจเขาจะพยายามเข้ามาใกล้ชิดคุณและมีโอกาสคบหาครองคู่ดังกล่าวนะครับ จะเร็วจะช้าแล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านแต่ The World มาการันตีว่าโชคดีแน่นอนรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ